สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของยายดาวนะคะ Wat zeg je?
Niks.
Oké.
สวัสดีครับ ไปกินไอติม
ไปกินไอติม Waar is Ryan? เนื่องด้วยวันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ เราก็จะพากันขับรถชิลๆไป
Gewoon anders.
ดูรถนะคะ สะอาดมากเลยค่ะ แล้วนะคะ เวลาจะขึ้นรถต้องทำอย่างนี้นะคะ
ปิดประตูครับ
มือนะคะ ไปกินไอติมกันค่ะ ตรงที่เขาตากอากาศกันนะคะ มีไอติมขายมันฝรั่งทอดนะคะ ก็พาลูกๆขับรถไปเที่ยวกันค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ Is een molen. Molen <laughs> อะไรนะ Windmill
Windmill.
Windmill
Klein.
กังหัน Niet zo groot, een kleintje กังหันเล็กๆ อยู่ใกล้บ้านยายดาวนะคะ
Is toch opgetuned?
Kijk, Stad Groningen hebben wij ook een hoge gebouw <laughs> gebouwd.
Ja, het lelijkste hotel
Hoog.
in Groningen.
Moet ik hun kenteken blurren of is het
Dat is openbaar, dat geeft niet.
openbaar? Oké.
Maar die van ons moet je blurren en de straten.
Ik heb het niet gefilmd.
Het is gewoon cash, het is gewoon blauw. Het is gewoon hard weg.
Oei! Toch weerkaats. Heeft geen. Oei.
Dat lijkt me echt een heel ongezellig hotel.
Rem, rem, rem.
Shit.
โอ้ยใหญ่เฮียก็คุณสาบอกว่า
Dikke bocht.
เขาแกล้งเลี้ยวผิดทางเพราะว่าเขาอยากให้เมียมาถ่ายรูปตึกนี้ แต่ที่จริงเขาลืมทางเลี้ยว
Gas.
Duur zou een Maserati MC12 ongeveer zijn, denk je?
Op dit moment?
Ja.
ป๊าด คนคือหลายแท้ อากาศร้อนหลาย อากาศร้อน อากาศดีเท่าไหร่ 29 องศาเหรอ อย่างนี้นะคะ ประเทศฮอลแลนด์ถ้า อากาศดีคนก็จะออกข้างนอกมาอาบแดด ดูเมืองประเทศนี้จักรยานนะคะ จักรยานเยอะ เอ็กเก้า ออกข้างนอกนะคะ เขาจะ ปั่นจักรยานมาเที่ยวนะคะ จอดเต็มมีแต่จักรยานเห็นไหม จักรยานสีแดงปั่นไป <laughs> นี่ไง จักรยานสีแดงสีเหลือง จักรยานทั้งนั้นเลยเห็นบ่เวลาคนมา เขาก็บ่ต้องไปจอดใน เขาไม่ต้องไปจอดรถ นู่นที่จอดรถ โอ้ผู้บ่าวแนม ผู้บ่าวแนมผู้บ่าวแนม นี่ค่ะ ตรงสถานที่อาบแดด ของคนนะคะ
Ik wil €2 bij je. Nee, alles teruggeven. En klaar is het. Nu?
นู้นฝั่งตรงข้ามก็มีคนนอนอาบแดดนะคะ ฝั่งทางนู้นนะคะเขาจะอาบแดด แบบไม่ใส่เสื้อผ้าเลยก็ได้นะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ถ้าใครสนใจไปอาบแดดให้ผิวแทน อร่อยไหม
อร่อยครับ
มามากินด้วย <laughs> โอ้ ผู้ชายรูปหล่อ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะ
อ๋อสบายดีมากๆเลย
กินอะไรตะกี้นี้
กินไอติม
กินไอติมอร่อยไหม
อร่อยดี
Soft ice ฮะ
ใจ
Hoe zeg je het in Thai, soft ice? ไอติม ไอติมอะไร
ผมไม่รู้ครับ
<laughs> What is the
ผมไม่ทราบครับ
soft? What is the zacht in
ใส
ใส <laughs> เอ่อ Jij bedoelt ไหม
ไม่
ไอติมไหม ไอติม zacht <laughs> ไอติม zacht. Oeh, ja, kijk. Wauw. Mama proeven eerst. Wie heeft die rietje vastgehouden?
Hier Stefan.
Ah, เค็มเค็ม <laughs> Aan papa geven.
นี่คอยมาทำเลย
Beetje zuur. Onderkant is orange zeker. Beetje zuur.
Ik heb gewoon alle smaken gedaan nu.
En van de roze, ik wil ook proeven van de roze kleur.
Kijk, het dingetje kun je ook als lepeltje gebruiken, zie je dat?
Ja.
Ah ja.
Maar ik drink het gewoon leeg.
Beetje dichter bij mijn mond. <laughs> Allemaal zuur, niet zoet. Lekker. Best wel lekker.
Even lekker op, jongen.
Wat heb jij?
Oorlog.
Wat is dit? Patat.
Patatoorlog.
Patatoorlog. Dat is ซอสถั่วกับมายองเนส ไม่มี uitjes ไม่มีหอม บางที่เขาจะใส่หอมสด หอม หอมหัวใหญ่สับๆนะ ภาษาดัชเขาจะเรียกว่า patat patat หรือว่า pommes ใช่ไหม pommes
Ja, in het Duits.
In Duits pommes and French fry. แซ่บบอแซ่บบออ้ายไรอันแซ่บบอ
Huh?
อร่อยไหม อร่อยครับ Zeg nog een keer. Wat?
Ron Maak.
ร้อนมากครับ <laughs> โอ้ Moet ik jou helpen?
Kijk, daar, Mac.
Op. Mag mama ook even proeven?
Ja.
<laughs> Kidio, kidio. Met pinda. <laughs>
Ik heb er gewoon drinken van. Wat is er nou Wat maakt een GTS dan sneller of zo? Ander stijl of zo?
PK's.
PK's.
De cilinderinhoud is ook erg groter.
Dus hij levert meer pk.
Ja.
อ๋อตึกใหม่ตึกใหม่อ๋อมองไม่เห็นมองไม่ Staat een beetje ver.
Oké, dan gaan we verder.
ถนนหินลูกรัง ลูกรัง ถนนขรุขระถนนที่เป็นก้อนหิน หัวเด็กเขาเรียกว่าหัวเด็กนะ Kinderkop
Kinderkopje.
Kinderkopjes ที่กองอยู่นี่คือหญ้านะคะหญ้าเขาตัดมาแล้วเขาก็จะห่อไว้ในพลาสติก เอาไว้เลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงสัตว์ตอนหน้าหนาว แล้วนั่นก็เป็นรถแทรกเตอร์ แล้วที่คลุมอยู่นี้ก็คือกองหญ้าเอาไว้เลี้ยงม้าเลี้ยงวัว เลี้ยงหมู หมูกินไหมหมูกินหญ้าไหม ไม่กินเนาะ อันนี้ก็เอา oude boerderij
Heeft dit ook zo'n mest erop?
คลองน้ำมีน้ำเยอะๆมองไม่เห็น อันนี้เป็นบ้านใหม่
Klom.
คลองบ้านสไตล์ new modern.
Ja.
Kijk, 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 dit is mooi.
Mooi.
Oud. Iets oud.
In de wijk.
บ้านเก่าๆ
Die wonen bij mij twee bij mij het slot.
Oh ja? Je woont hier?
Ja, die woont dat huis met die Audi ervoor, met die H3.
Oh, zo. Weg versmallen? Ah, dat is mooi. Aan de voorkant. เอากังหันลมมาฝากนะคะ เมืองฮอลแลนด์
Dat is ook niet zo'n hele grote.
Vroeger gebruikten ze als maling, toch?
Dit is voor waterbemaling, kijk maar.
Waterbemaling betekent
Dat je het water wegpompt, dat je het waterpeil bepaalt.
วิดน้ำวิดน้ำเวลาน้ำขึ้นสูงๆ เขาจะใช้ molen.
Zodat het water in de sloten hoger moet of lager moet.
โอเคเพื่อปรับระดับน้ำ Maar tegenwoordig gebruiken ze gewoon elektrisch.
Die staat ernaast, dat gemaal.
Precies geen ding.
Zo langzaam rijden, hè? ถนนขรุขระ ก็นี่แหละค่ะ พาไปกินไอติมจริงๆ กินไอติมกับ patat patat คือเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ขับรถกลับบ้านเลย กว่าจะได้กินไอติม อยู่ตั้งไกล ไปแป๊บเดียวก็กลับมา นี่แหละค่ะ คือวิถีคนฮอลแลนด์ ไปเร็วๆ มาเร็วๆ <laughs> ก็ขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ